หัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ หอยเชอรี่นะครับที่ผมเก็บไข่มาเลี้ยงมาฟักนะครับเพื่อนๆนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ ไม่คาดคิดว่าหอยเชอรี่จะรอดนะครับ จากพายุเข้าเมื่อราวๆเดือนพฤษภาคมทำให้หลังคาผมขาด อ่าหลุดร่วงไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ น้ำนะครับน้ำฝนที่เป็นกรดลงมาในบ่อแล้วก็แดดด้วยนะครับ นึกว่าตายหมดแล้วนะครับ พอมาเปิดดู ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ยังไม่ตายนะครับเพื่อนๆเหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ผมจะย้ายไปไว้ที่ไหนดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ย้ายมาใกล้บ่อ หอยปังก็ไม่ได้เดี๋ยวแอบข้ามมาหากันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคงต้องย้ายไปไว้ตรงโน้นนะครับ อ่าไกลๆโน้นนะครับ นี่นะครับ จากการปล่อยปละละเลยของผมเองนะครับ ไม่คาดคิดว่าหอยเชอรี่จะรอดนะครับเพื่อนๆ โดยในความคิดว่าอ่า ฝนที่ตกลงมานะครับ ฝนเป็นกรดหอยเชอรี่น่าจะตายแล้วก็โดนแดดนะครับ เพราะว่าไม่มีหลังคาหลังคา เปื่อยร่วงโดนฝนก็ พัดปลิว พังไปหมดเลยนะครับ ก็ปล่อยไว้หลายเดือนก็ นะครับ ไม่ได้มาส่องอะไรขนาดนี้นะครับ ไม่ได้มาค่อยมาส่องดูนะครับ ส่วนมากจะ ทำคลิปแล้วก็ดูในส่วนของหอยปังเสียมากกว่านะครับ ไม่คาดคิดว่าหอยเชอรี่ จะยังรอดตายเหลืออยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ว่านะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่แล้ว หอยเชอรี่ตายนะครับ ท่านที่บอกว่าเลี้ยงหอยเชอรี่แล้ว หอยเชอรี่ตายนะครับ อันนี้ขนาดผมไม่มีผมไม่ได้ใส่ใจเลยนะครับ อ่าผมนึกว่าฝนกรดลงมาแล้วทำให้ไข่ฟอ นึกว่าทำให้ หอยเชอรี่ตายไปหมดแล้วนะครับ ในอ่างในกระมังนี้นะครับ ก็หลายเดือนแล้วสามราวๆสามเดือนละมั้งนะครับ เพื่อนๆที่เราไปเก็บไข่มาที่ผมไปเก็บไข่มาฟักนะครับ นึกว่าตายหมดนะครับ ขนาดผมไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ถ่ายน้ำนะครับ ไม่ได้ให้อาหารนะครับ ฝนก็ลงนะครับ แดดก็โดนนะครับ โดยที่ผมไม่ได้คลุม ไม่ได้คลุมกระมังเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นึกว่าจะตายหมดนะครับ อันนี้ยังเหลือรอดนะครับ แล้วก็ตัวโตด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าไม่ใช่ว่าไม่โตนะครับสามเดือนนะครับ เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ว่าเลี้ยงหอยเชอรี่แล้ว ผลปรากฏว่าหอยเชอรี่ตายยกบ่อนะครับ อ่าต้องไปพิจารณาใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า อ่าเพื่อนๆจะเห็นฝุ่นขาวๆนะครับอันนั้นก็คือเศษ เศษผ้ามุงหลังคาที่ร่วงหล่นลงมาในบ่อนะครับ เป็นผ้ากระสอบนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่แหละนะครับ อ่าเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับว่า อ่าเพื่อนๆทำไมเลี้ยงหอยเชอรี่แล้วตายนะครับ ทำไมผม นะครับทำไมผมไม่ได้ดูแลเลยนะครับเอาไข่มาวางฟักในบ่อแล้วก็ปล่อยให้เขาลงบ่อเองนะครับ อ่า แค่น้ำในกระมังก็ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆแต่ทำไมเขาไม่ตายนะครับอยากให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า จอกแหนนะครับเป็นตัว คุมป้องกันแสงแดดนะครับป้องกันแสงแดดแล้วก็จอกแหนเป็นตัวเพิ่มออกซิเจนลงไปในน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับก็เลยทำให้หอยอยู่รอดได้นะครับ นี่หอย สองสาม เดือนก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือ พืชเป็นตัวเพิ่มออกซิเจนนะครับแล้วก็พืชก็เป็นอาหารให้กับหอยเชอรี่นะครับแต่ที่แน่ๆหอยเล็กก็ยังคง ไม่กินนะครับไม่กินอาหารหรอกนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยนะครับ เขารอดมาได้นะครับโดยที่ผม ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ดูแลเลยนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาดูนะครับแค่ในกระมังนะครับยังรอดนะครับ ถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงเป็นอ่าง จะไม่รอดจริงหรือนะครับ น้ำก็เยอะดินก็เยอะอาหารก็เยอะกว่านะครับเพื่อนๆน่าจะรอดนะครับถ้าไม่รอดนี่ คงต้องพิจารณาเรื่องน้ำเรื่องดินนะครับเราใช้น้ำอะไรเลี้ยงนะครับเพื่อนๆอ่า เนี่ยอยู่ก้นบ่อก็เยอะนะครับเพื่อนๆตัวเล็กๆเป็นเม็ดๆนะเหมือนเม็ดทรายนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเรามาดูขนาด ของหอยเชอรี่อ่า อายุ สองถึงสาม เดือนนะครับว่าจะโตที่สุดขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนี่เอาให้ดูเลยสัดๆโลดพี่น้องนะครับชัดๆไปเลยนะครับ ขนาดไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ดูแลนะครับอาหารก็ไม่ได้ให้นะครับ ยังโตได้ขนาดนี้เลยนะครับแค่อยู่ในกระมังเด้นี่นะครับ ปล่อยไว้ในกระมังเฉยๆนะครับไม่ได้ไปดูแลอะไรเลยนะครับ ทั้งแดดทั้งฝนนะครับลงมาในกระมังนะครับ นี่ส่วนหนึ่งก็อยู่ตามจอกตามแหนนี่แหละแหนจอกแหนก็คืออาหารของเขานะครับเพื่อนๆนะครับน้ำก็ไม่ได้เสียเพราะว่าเราไม่ได้ให้อาหารเยอะแล้วก็ หอยยังตัวเล็กอยู่ยังกินไม่เก่งนะครับ ก็เลยทำให้หอยรอดตายได้นะครับเพื่อนๆเนื่องจากน้ำไม่เสียนะครับนี่ตัวโตประมาณนี้นะครับน่าจะเท่าเล็บมือได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอ้าว นะครับ เอาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับหอยที่ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ดูแลไม่ได้ให้อาหารยังโตได้ขนาดนี้แล้วก็รอดมาได้ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆนะครับหอยเชอรี่นี่ก็ เลี้ยงง่ายสุดๆแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ขนาดเท่าเล็บมือกันแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงแล้วตายก็คงต้องพิจารณาเรื่องน้ำกับดินนะครับ แล้วก็อาหารของเขานะครับเพื่อนๆถ้าเป็นหอยเชอรี่นะครับ ให้อาหารเยอะไปก็ไม่ดีนะครับเพื่อนๆอันนี้ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติของเขาเองเขาหากินเองนะครับ ไม่มีดินด้วยนะในกระมังนะครับเพื่อนๆไม่มีดินนะครับ นะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ฝากช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกด้วยนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ